บทที่หก ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา พาราณสียังวิหรติ อิสิปตเนมิคทาเย ตัตตะโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิ เทวเม ภิกขเวอันตาปัพพชิเตนะ นะเสวิตัพพา โยจายังกาเมสุกามสุขัลลิกานุโยโค หีโนคัมโมปทุชชนิโก อนริโยอนัตถสัญหิโต โยจายังอัตตกิลมถานุโยโค ทุกโขอนริโยอนัตถสัญหิโต เอเตเต ภิกขเว อุโภอันเตอนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะ นิพพานายะสังวัตติ กัตตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโขเสยยะทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อายังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขา ชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิจฉังนลพันติตัมปิทุกขัง สังคิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโขปนภิกขเว ทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหังโปนภวิกานันทิราคะสหคตา ตตะตัตราภินันทินีเสยยทิทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา อิทังโขปนภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจัง โยตัสสาเยวะตัณหายะอเสสะวิราคะนิโรโธ จาโคปฏินิสสัคโขมุตติอนาลโยอิทังโขปนภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังอายเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมะโคเสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญ ปริญเยยันติเม ภิกขเว ปุพเพอนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติ เม ภิกขเวปุพเพอนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปหินันติเม ภิกขเว ปุพเพอนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจัง สัจจิกตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังภาเวตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ยาวะกีวัญจะเม ภิกขเว อิเมสุ จตุสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตัง ทวาทสาการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนัง นะสุวิสุทธัง อโหสิ เนวะตาวาหัง ภิกขเว สเทวเก โลเก สมาระเก สพรัมมเก สัสสมณพราหมณิยาปชายะ สเทวมนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ยะโตจะโข เม ภิกขเว อิเมสุ จตุสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตัง ทวาทสาการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนัง สุวิสุทธัง อโหสิ อะถาหัง ภิกขเว สเทวเก โลเก สมาระเก สพรัมมเก สัสสมณพราหมณิยาปชายะ สเทวมนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปนะเมทัสสนัง อุทปาทิ อกุปปาเมวิมุตติ อายมันติมาชาติ นัตถิทานังปุนัพพโวติ อิทะมะโวจะ ภะคะวา อัตตมนาปัญจวัคคียา ภิกขู ภะคะวะโต ภาสิตัง อภินันทุง อิมัสสมิญจะปนะ เวยยากรณัสมิง ภัญญะมาเน อายสมโต โกณฑัญญัสสะ วิระชัง วิตมลัง ธัมมจักขุง อุทปาทิ ยังกิญจิ สมุทยธัมมัง สัพพันธัง นิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะ ภะคะวตา ธัมมจักเก ภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตา พาราณสียัง อิสิปตเนมิคทาเย อนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อัปปติวัตติยัง สมเนนวา พรหมเนนวา เทเวนวา มาเรนวา พรัมมุนาวา เกนะจิวาโลกัสสมินติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวา จาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง จาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตีเทวานังสัทธังสุตวา ปรนิมมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ปรนิมมิตวสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวา พรหมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตา พาราณสียังอิสิปตเนมิคทาเย อนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อัปปติวัตติยังสมเนนะวาพรามเนนะวาเทเวนะวา มาเรนะวา พรัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ อิติหะเตนะชเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะ พรัมมโลกาสัทโธอภุคัจคัจฉิอายัญจะ ทัสสะสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิ อัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุระโหสิ อติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโขภควาอุทานังอุทาเนสิ อัญญาสิวัตโกโกณฑัญโญ อัญญาสิวัตโกวัตโพโกณฑัญโญติ อิติหิหังอายสมโตโกณฑัญญสะ อัญญาโกณฑัญโญเตวะ นามังอโหสีติ